สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luminaryrealm นะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่จัดทำการดูดวงขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆนะคะใช้นำไปเป็นแนวทางนะคะในการ ปรับจูนแก้ไขนะคะ แล้วก็เพื่อพัฒนาตัวเองเป็นหลักนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ โดยการใช้ ศาสตร์ไพ่ Tarot ประยุกต์สัตตเลขเทวญาณนะคะ พัฒนาโดยครูอ้อนะคะ ช่อง Channel Tarot Augur ค่ะ พอดีว่านาได้ไปเรียนศาสตร์นี้มาเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยอยากจะนำศาสตร์นี้นะคะ มาช่วยทำนายดวงให้กับเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากดู ดวงเป็นการส่วนตัว หรือว่าอยากได้คำแนะนำจากไพ่ Tarot หรือไพ่ออราเคิลนะคะ สามารถติดต่อมาทางคอนแทคด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ การทำนายดวงในวันนี้จะเป็นสำหรับชาวราศีหรือว่าผู้ที่สถิตอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะคะ สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ ตามพลังงานที่ตรงกับตัว ผู้ชมมากที่สุดนะคะ ขอให้ไพ่ Tarot นะคะช่วย บอกให้ชาวราศีลัคนาหรือลัคนาสิงห์นะคะ รู้ถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เพื่อไปเป็นแนวทางค่ะ ขออนุญาตนะคะ หยิบให้ แทนชาวราศีลัคนาสิงห์ทุกท่านนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ภาพรวมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่าพลังงานของคุณนะคะ คุณ เป็นคนที่ คิดมาก มากๆนะคะ อาจจะคิดมากจนทำให้คุณนอนไม่หลับได้นะคะ อาจจะตรงตรงนี้อาจจะต้องขอระวังนิดหนึ่งว่าอย่าอย่าคิดอะไร มากจนเกินไปนะคะ เข้าใจว่าราศีสิงห์เนาะเป็นคนจริงจังนะคะ เป็นคนชอบวางแผนนะคะ ทุกอย่างต้องเป๊ะนะคะ แต่ว่าบางทีบางครั้งอะค่ะ สิ่งที่คุณกลัวอยู่ลึกๆอะคือคุณกลัวความความเปลี่ยนแปลงนะคะ กลัวความเสี่ยง ของสิ่งที่คุณไม่รู้นะคะ ก็เลยทำให้คุณคิดมากเนาะ แล้วมันอาจจะส่งผลให้คุณเป็นกังวลมากจนเกินไปนะคะ จนทำให้คุณแบบ อาจจะพลาดโอกาสดีๆนะคะ ก็ขอให้คุณระวังระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องระวังในเรื่องของ นอกจากความคิดมากไม่พออาจจะต้องระวังในเรื่องของอีโก้นะคะ ในเรื่องของความใจร้อนนะคะ อาจจะทำให้เป็นปัญหาต่อกับสุขภาพได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ เรื่องเงินนะคะ เรื่องการเงินในช่วงนี้ นะคะ คุณอาจจะเป็นกังวล อาจจะ relate กับตัวตนของคุณนะคะ ที่คุณคิดมากก็ได้เนาะว่า อืม มันค่อนข้าง อึดอัดนะคะ ในในเรื่องของการเงินเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือคือคุณถูกคาดหวังนะคะ อาจจะจากเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ในองค์กรนะคะ ถูกคาดหวังเยอะคุณก็เลยรู้สึกว่าเหมือน คุณอาจจะไม่สามารถทำในสิ่งที่คนอื่นเขาคาดคาดหวังจากคุณได้นะคะ อาจจะทำมันไม่สำเร็จนะคะ คุณอาจจะคิดมากในในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ อาจจะค่อนข้าง ต้อง support ตัวเอง มากกว่านะคะ อาจจะ ไม่ไม่ใช่ช่วงเวลาของการที่มีมีคนมา support คุณมากนักนะคะ อาจจะยังต้องเหนื่อยอยู่ ในในทุกทุกมิติของชีวิตนะคะ รวมไปถึงเรื่องงานเรื่องเงินด้วย นะคะ มีมีหลายๆอย่างที่ค่อนข้างค่อนข้างน่าอึดอัดพอสมควรนะ แต่ว่าในในส่วนของในส่วนของชีวิตส่วนตัวหรือว่าความมั่นคง นะคะ ทุกอย่างก็ ยัง ยังไปได้นะคะ ยังยังดูดีอยู่ อาจจะมี เรื่องดีๆ การพบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ ในในเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะคะ ก็อาจจะมีความรู้สึกดีๆเข้ามาได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงของเดือนเกิดของคุณด้วยนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ก็ อาจจะมีการเฉลิมฉลองพบปะเพื่อนก็ขอให้ผ่อนคลายนะคะ ในส่วนของ ม เงินเงินที่อาจจะได้มาจาก สำหรับใครที่มีเงินที่แชร์ร่วมกับครอบครัวอย่างเช่นกงสีหรืออะไรเงี้ยค่ะช่วงนี้อาจจะขอให้ระมัดระวังสักนิดนึงหรือว่าเป็นการลงทุนในในกองกองทุนใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ เอ่อน่าเสี่ยงสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งในเรื่องในในจุดนี้นะคะ แล้วเห็นอะไรอีกในส่วนของ ในส่วนของ เงินเดือนที่ที่รายได้ที่มาเป็นประจำนะคะบางท่านอาจจะเป็นพนักงานประจำ หรือว่าบางท่านอาจจะไม่ใช่พนักงานประจำแต่ว่ามีมีงานที่ทำให้มีรายได้เป็น เข้ามาประจำนะคะอาจจะ ทำธุรกิจส่วนตัวได้นะคะในช่วงนี้อาจจะต้อง เหนื่อยสักหน่อยนะคะอาจจะยังรู้สึกว่า รายได้ไม่ ไม่เข้ามา เท่าที่ควรนะคะอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ อึดอัดสักนิดหนึ่ง นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อาจจะ ต้องระวังเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองสักหน่อยนะคะ อืม ทีนี้เรามาเจาะประเด็นกันเรื่องเรื่องเรื่องเงินกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้จะมีแนวโน้ม ที่ดีขึ้นไหมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มในส่วนของเรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะตึงๆสักหน่อยนั่นแหละอาจจะแนะนำว่าให้คุณปล่อยใจให้สบายๆนะคะ อาจจะหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ อาจจะไปในที่ที่คุณรู้สึกสงบ นะคะ แล้วก็ อย่าเครียดมากค่ะ เพราะว่าพลังงานตัวตนของคุณค่อนข้างเครียดนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะคาดหวังมากว่าสิ่งที่ลงทุนไปจะได้ผลไหม นะคะ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณคุม ทุ่มทุนทำไปนะคะ ตอนนี้จะเป็นนาทีทองของคุณละว่าสิ่งที่คุณตั้งใจลงทุนไปอะค่ะ จะเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ก็จะมี โฟลว์นะคะของเงินที่ อาจจะมาจากช่องทางงานประจำนะคะ มันอาจจะมาเรื่อยๆ แต่ มันอาจจะไม่ได้ เยอะเท่าที่คุณคาดคาดไว้นะคะ แต่มันจะมาเรื่อยๆค่ะ ขอให้คุณทำใจให้สบายๆนะคะ สำหรับเรื่องเงิน ของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องเอ่อเจาะประเด็นเรื่องงานกันบ้างนะคะ ก็ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องเรื่องงานในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่ อย่างที่อย่างที่บอกเลยว่า การงานของคุณจริงๆ คุณชื่อเสียงของคุณนะคะ หรือตำแหน่งของคุณจะจะเป็น เห็นเป็นความมั่นคงนะคะ จริงๆแล้วค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวในในเรื่องของงานนะคะ บาง บางท่านนะคะ อาจจะมีการขยับขยายนะคะ ก้าวหน้าขึ้น นะคะ ในช่วงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะ มองเห็นเป็น เรื่องเกี่ยวกับ การ ลงมือทำของคุณเองนะคะ ลาภผลที่คุณจะได้เนี่ย หรือว่าความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ มันจะมาจาก สิ่งที่คุณได้ลงแรงลงมือทำไปแล้วนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ก็สำหรับใครที่ที่ มีการ พยายามต่อสู้ เพื่อเพื่อเรื่องงานนะคะ ในเดือนในเดือนสิงหาคมเนี่ย จะเป็นเดือนที่ดีมากที่คุณจะได้รับทั้งชื่อเสียงนะคะ ใน ในเรื่องหน้าที่การงานเนาะ ในส่วนของ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็อาจจะมีคนนินทาว่าร้าย คุณบ้างนะคะ ก็ ขอให้ อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ เพราะว่าลูกน้องจริงๆแล้วก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่ มองเห็นอาจจะเป็น คนที่ ไม่หวังดีกับคุณนะคะ อาจจะเขาอาจจะนินทาว่าร้ายคุณได้ แต่ว่าจริงๆแล้ว ลูกน้องของคุณก็ support คุณอยู่นะคะ อย่างดี นะคะ ใครบางคนอาจจะ มีเกณฑ์นะคะ ได้ติดต่อเจรจาสื่อสาร ค่อนข้างมากในในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ดีค่ะ ที่ที่คนจะเห็นถึงความสามารถของคุณ นะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ บริวาร นะคะ อาจจะ เหมือนกับนิ่งค่อนข้างนิ่งนะคะ อาจจะเป็นการ อืมอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ที่เห็นที่จะ เข้ามา support คุณในเรื่องในเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ อืม ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างนะคะสำหรับ คน มีคู่ก่อนแล้วกันค่ะ สำหรับ เรื่องความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้ก็ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ happy ดีนะคะ เพราะว่าคุณก็มีความรู้สึก เต็มสิบเลยนะคะ มีความเป็นครอบครัวแล้วก็ ดู ดูมีความสุขดีไม่ไม่ได้น่าเป็นห่วงนะคะ อาจจะเป็นกังวลในเรื่องของงานซะส่วนใหญ่เนาะสำหรับคนมีคู่นะคะ แล้วก็มั่งคั่ง แล้วก็มั่นคงดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่ ทีนี้ถ้าพูดถึงคนโสดอืม ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าคนที่เข้ามาจะเป็น แบบไหนหรือ ประมาณไหนนะคะแต่เห็นว่า ในจุดของคู่ครองนะคะคุณ ค่อนข้างมีความสุขมากเลยเต็มสิบเลยอะอาจจะ มีคนคุยอยู่หรือเปล่านะคะแล้วมันเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะได้ เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ขอขอดูหน่อยว่า ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแนวโน้มของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนาะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ สำหรับคนโสดชาวราศีลัคนาสิงห์นะคะ โอเคค่ะสำหรับคนโสดนะคะ อืม ไพ่เหมือนจะขึ้นมา ให้คำแนะนำมากกว่านะคะว่าสำหรับคนโสดบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณยัง ยังยึดติดกับ อดีตหรือความคาดหวังเดิมๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะอยากให้คุณ บริหารบริหารตัวเองนิดนึงบริหารอารมณ์ตัวเองสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ ให้ให้เรียนรู้นะคะว่าคนที่อาจจะเข้ามานะคะ มักจะมีความแตกต่างจากเราเสมอนะคะ มัน อาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันนะคะการควบคุมหรือว่าพยายามควบคุมคน ที่จะเข้ามาหาเรามากจนเกินไปหรือว่าการที่ ถูกอีกฝ่ายหนึ่งควบคุมมากเกินไปอาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดีนักนะคะสำหรับคนโสดก็ขอให้ รับคำแนะนำดีๆตรงนี้ลองไปปรับใช้ดูนะคะเพื่อเพื่อจะได้ มีความสุข มากขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดเนาะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ